ก็จะอันนี้เราเรามีชื่อ อี พี อะไรไหมหรือหรือว่าไม่มีแป๊บนึงแล้วดูนึงพาย <laughs> มาทำสตรอเบอรี่พาย พายสตรอเบอรี่โยเกิร์ต ก็จะยากหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันกับช่วงทำอาหารนะคะ โดยเมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะก็คือพายสตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ โดยที่อุปกรณ์หลักที่เราจะใช้นะคะก็คือสตรอเบอรี่ขาดไม่ได้แน่นอนนะคะ ปริมาณเนี่ยก็แล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะคะ นี่ก็คือสตรอเบอรี่ที่เราล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะก็คือโยเกิร์ต โดยที่เราจะเลือกใช้โยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ค่ะ เพราะว่ามันอร่อยมาอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของแป้งพายเราก็จะใช้แครกเกอร์ค่ะ เอามาบดนะคะ ใส่กับเนยที่เราละลายไว้แล้วนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ใส่แครกเกอร์ลงไปนะคะ ลองตัวอย่างให้ดูชิ้นหนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็เอาช้อนสั้นนะคะ แบบนี้บดลงไปเลย ก็จะยากหน่อยนะคะ พยายามนิดนึงอ่ะมา ถ้าบ้านไหนมีสากนะคะ ก็น่าจะ สะดวกกว่านี้
A few moments later.
ก็สำหรับนะคะ นวัตกรรมใหม่ที่เราเพิ่งคิดได้นะคะ ตอนแรกเราใช้ช้อนสั้นบดแล้วมันก็กระเด็นเลอะเทอะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งที่จะระลึกชาติได้นะคะว่าเราสามารถใส่แครกเกอร์ลงไปในนี้ แล้วเราก็จะใช้แก้วบดกันทุบๆๆๆๆง่ายกว่าแล้วก็ไม่เลอะเทอะด้วย ปรบมือค่ะ ต่อสะเทือน ได้เลยแหละ ดีเลยอ่ะ คือดีอ่ะ มีช้อนตกลงมาด้วย แครกเกอร์มานะคะ เนย แล้วก็เกลือเล็กน้อย อันนี้ก็ คาดเดาเอาได้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ก็จะเทลงไปในตัวแครกเกอร์บดของเรานะคะ น่าทานมาก แค่นี้ก็คือน่ากินแล้ว มันฟูขึ้นปะรู้สึกเหมือนมันฟูขึ้นเลยอะ
อืม
แล้วเราก็ใช้กล่องนะคะ นี่เป็นกล่องที่มาจากหมูฝอยนะคะ สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ ใส่ลงไป เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นเหมือนแทนแป้นพิมพ์เค้กประมาณนั้น
ลองก่อนนะ
ว่านะ พอดีอะ เทไปเลย แล้วเราจะเอามันออกมายังไงวะหลังจากแช่ฟรีซแล้วอะ
เออว่ะ
ทุกอย่างก็คือไม่มีการวางแผน หรือไม่ก็ถ้ามันแข็งดีๆมันอาจจะคว่ำออกมาได้ก็ได้นะ
I believe I can fly.
เราก็จะมาเทสตรอเบอรี่นะคะ คือด้วยความที่เราสองคนเนี่ยยังไม่เคยทำมาก่อน เราก็จะลองใช้สองกระปุกดูก่อนนะคะ ว่ามันพอไหม อุ้ยเราต้องบดสตรอเบอรี่ก่อนกระเด็นอะเราต้องบดสตรอเบอรี่ก่อนแน่หรอ
พูดเลย
แล้วเราก็ใส่สตรอเบอรี่เข้าไปนะคะ ใช้หลักการเดียวกับแครกเกอร์เมื่อกี้ ที่เราคิดค้นได้
색 별
น้ำแตกกระจาย
ไวบ้าง
ก็จะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแล้วนะคะ งับ เราบดสตรอเบอรี่เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ จริงโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ลงไปเลย มันน่ากินมากเลยอ่ะ เหมือนเราไปเพิ่มเนื้อสตรอเบอรี่ให้กับโยเกิร์ตสตรอเบอรี่อ่ะ
อืม
เราแช่ช่องฟรีซนะคะ ก็เย็นในระดับหนึ่งละ นี่เป็นแผ่นแล้วนะคะ ไม่หกแล้ว เทแล้วนะ นี่เกลี่ยหน้าสวยๆ อุ้ยจม จม <laughs> เป็นจุกเลย หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะในช่องฟรีซซึ่งเราพบว่า มัน ยังไม่แข็งเลยนะทุกคน แต่ว่าเราก็จะชิมให้ดูก่อนนะคะ มันก็เป็นรส เป็นรสถั่วๆของแครกเกอร์อะค่ะ แล้วก็ โยเกิร์ตกับสตรอเบอรี่ <laughs> ถ้ามันแข็งแล้วมันแบบเป็นชิ้นเค้กอะมันก็น่าจะ อืมให้อีก feeling หนึ่ง แต่อันนี้มันเหมือนกับว่า เราก็กินโยเกิร์ตกับแครกเกอร์ก็สตรอเบอรี่จบค่ะ <laughs> แอดแอด อ๋อเขาต้องตีครีม ปกติเขาต้องตีครีม
อืมใช่เขาจะใช้ครีมชีสปะ
อืมอืม
เพื่อให้มันแบบ
ใช่เขาใช้ครีมชีส
ไอ้นี่ เออ
<laughs> อุตริจริงพวกเราอะ ก็คิดว่ามันเข้าช่องฟิตมันน่าจะแข็งนะ
สุดท้ายก็ไม่แข็งดี
ถ้ามันมันไม่แข็งวะมันก็เป็นนมวะ หรือมันมีสารที่ทำให้มันไม่แข็ง
แต่กูก็จำไม่ได้ว่าเคยแช่โยเกิร์ตแล้วมันแข็งไหม
หูไม่เคยโยเกิร์ตแช่ช่องฟิตเลยอะ ก็นึกว่ามันจะแข็ง โถ่เอ้ยไม่เข้ากันเลย
อืม